บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติอบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ คือที่พึ่งอันเอกอุดมในโลก ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรมการปฏิบัติพระพุทธศาสนานั้น ตามที่ได้ทราบกันอยู่แล้ว ว่าเมื่อกล่าวโดยย่อ ก็ปฏิบัติ ในไตรสิกขา อันได้แก่ ศีลสิกขา จิตสิกขาคือสมาธิ และปัญญาสิกขา เพื่อผลคือวิมุตติความหลุดพ้น ฉะนั้น การปฏิบัติอบรมจิต ซึ่งเรียกตามภาษาบาลีว่าจิตภาวนา ก็หมายถึง การอบรม ในจิตสิกขา และปัญญาสิกขา หรือสมาธิ คือปัญญานั่นเอง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สมถะวิปัสสนา สมถะ คือการปฏิบัติคือการปฏิบัติทำจิตให้สงบ อันได้แก่จิตสิกขา หรือสมาธิ วิปัสสนา ปัญญาที่ รู้แจ้งเห็นจริง ก็หมายถึงปัญญาสิกขา นั่นเอง ในการปฏิบัตินั้น ในจิตภาวนาดังกล่าว ก็จะต้องมีศีล พร้อมทั้งสรณะ คือจะ ต้องมีสรณะคือศีล คือจะต้องมีสรณะและศีล ฉะนั้น ในเวลาที่เราทั้งหลาย จะปฏิบัติธรรมจิตภาวนา คือสมถะและวิปัสสนา หรือสมาธิและปัญญา ก็พึง ตั้งใจถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ที่พึ่ง เป็นเครื่อง นำทางปฏิบัติ ในจิตภาวนา และ ก็พึงตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ศีลเพื่อ สมาธิและปัญญานี้ จะเป็นศีลที่ได้สมาทานมาแล้ว หรือเป็นศีลที่ปฏิบัติมาแล้ว ตามภาวะ ของตน เช่นเป็นภิกษุ เมื่ออุปสมบทเสร็จเป็นภิกษุ ก็มีศีลมาพร้อมกับ การอุปสมบทเสร็จ ตามพระพุทธบัญญัติ และแม้เช่นนั้น ก็พึง มีศีลในการ ปฏิบัติธรรมจิตภาวนา คือความสำรวมกายวาจาใจ ในปัจจุบัน ความสำรวมกายวาจาใจ ดังนี้ ไม่ได้สมาทานจากใคร แต่เป็นการสมาทานปฏิบัติด้วยตนเอง ในขณะที่ จะ ปฏิบัติ โดยมีการถึงสรณะ นำ ดังกล่าว และเมื่อมีสรณะและศีลดังนี้แล้ว ก็ชื่อว่า ได้มี มูลฐาน หรือที่ตั้ง ของจิตภาวนา ของสมาธิของปัญญา พระพุทธเจ้า ได้ตรัสสอนไว้ว่า จิตนี้ ประภัสสรคือผุดพอง จิตนี้เศร้าหมอง ไป ด้วยอุปกิเลส คือเครื่องที่ เข้ามาทำให้เศร้าหมอง ซึ่งจรเข้ามา บุถุชน คือผู้ที่มีกิเลสหนาแน่น ผู้ไม่ได้สดับ ตรับฟัง ย่อมไม่รู้จิตนั่น ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้น เราคือพระตถาคตพุทธเจ้า จึงกล่าวว่า จิตภาวนา ไม่มีแก่บุถุชน ผู้ไม่ได้สดับรับฟัง และได้ตรัสไว้อีกว่า จิตนี้ประภัสสร คือผุดผ่อง จิตนั้น หลุดพ้นแล้ว จากอุปกิเลส คือเครื่องเศร้าหมอง ที่จรเข้ามา อริยสาวก สาวกคือผู้ฟังคือศิษย์ ของพระพุทธเจ้าผู้พระอริยะ หรือสาวกผู้เป็นพระอริยะ ผู้ได้สดับรับฟัง ย่อมรู้จิตนั้นตามเป็นจริง เพราะฉะนั้น เราคือพระตถาคตพุทธเจ้า จึงกล่าวว่า จิตภาวนา ย่อมมี แก่อริยสาวก ผู้ได้สดับรับฟัง ดังนี้ ตามพระพุทธภาษิตนี้ ได้ตรัสถึงธรรมชาติของจิต หรือที่พระอาจารย์เรียกว่าภวังคจิต เป็นจิตที่ประภัสสรคือผุดพอง จิต หรือภวังคจิต ของทุกบุคคล ย่อมเป็นธรรมชาติผุดผ่องด้วยกันทุกคน แต่ว่า เศร้าหมองไปแล้ว ด้วยอุปกิเลสเครื่องเศร้าหมอง ที่เข้ามาทำให้เศร้าหมอง ซึ่งจรเข้ามา อันหมายถึงว่า โดยปกติทั่วไป ทุกคน ย่อมมีกายมีจิตประกอบกันอยู่ จึงเป็นบุคคลที่ดำรงชีวิตอยู่ และกาย นี้ ประกอบกับจิต ก็มีอายตนะ คือที่ต่อ ที่เป็นอายตนะภายใน ก็ได้แก่ จักขุคือตา โสตะคือหู ฆานะคือจมูก ชิวหาคือลิ้น กายะคือกาย และมโนคือใจ กับอายตนะภายนอก รูป เสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ สิ่งที่กายถูกต้อง และธรรมะคือเรื่องราว อายตนะภายในภายนอกดังกล่าวนี้ เมื่อยังตื่นอยู่ ไม่หลับ หรือสลบไป ย่อมต่อกันอยู่เสมอ คือตาก็ต่อกับรูป ตาเห็นรูป หูก็ต่อกับเสียง ได้ยินเสียง จมูกก็ต่อกับกลิ่น ได้ทราบกลิ่น ลิ้นก็ต่อกับรสได้ทราบรส กายก็ต่อกับโผฏฐัพพะสิ่งที่กายถูกต้อง มโนคือใจก็ต่อกับธรรมะคือเรื่องราว คือคิดรู้ และ ถ้ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมะคือเรื่องราวนั้น เป็นที่ตั้งแห่งความยินดี พอใจ ก็บังเกิด ราคะ คือความติดใจยินดี ถ้า รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ และธรรมะคือเรื่องราวนั้น เป็นที่ตั้งแห่งความยินร้าย ไม่เป็นที่ชอบใจพอใจ ก็เกิดปฏิฆะความกระทบกระทั่งโทสะความโกรธแค้นขัดเคือง ถ้า รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมะคือเรื่องราวเหล่านั้นเป็นที่ตั้ง แห่งโมหะคือความหลง ก็เกิดโมหะคือความหลง ราคะโทสะโมหะนี้เป็นกิเลส ที่ กล่าวได้ว่า บังเกิดขึ้นโดยไหลเข้ามา สู่จิตใจ ทางตาหูทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ทางมนะคือใจ มันนอนเนื่องอยู่ในจิต ผูกพันอยู่ในจิต จึงทำจิต ให้เศร้าหมอง เพราะฉะนั้น บรรดากิเลส ที่แปลว่าเครื่องเศร้าหมอง มีราคะโทสะโมหะเป็นต้น จึงไม่ใช่ เป็นธาตุแท้ของจิต แต่เป็นสิ่งที่จรเข้ามา ฉะนั้น จึงเรียกว่าอุปกิเลส ที่แปลว่ากิเลสที่จรเข้ามา แต่ว่าในการเรียกโดยทั่วทั่วไปนั้น ก็เรียกว่ากิเลสเท่านั้น แต่ถ้าเรียกเต็มที่แล้วกิเลสทั้งหมดเป็นอุปกิเลสทั้งนั้น เป็นกิเลสที่จรเข้ามา และการที่ กิเลสจรเข้ามาได้ ก็เพราะไม่ปฏิบัติในจิตภาวนา ไม่มีจิตภาวนาการอบรมจิต และการที่ยังพ้นกิเลสไม่ได้ ก็เพราะไม่มีจิตภาวนาคือการปฏิบัติการปฏิบัติอบรมจิต สติปัฏฐาน เป็นวิธีปฏิบัติอบรมจิต อันเรียกว่าจิตภาวนานี้ ทั้งทางสมาธิทั้งทางปัญญา หรือทั้งทางสมถะทั้งทางวิปัสสนา สติปัฏฐานนั้น แปลว่าตั้งสติ หรือแปลว่าสติตั้ง ใน ขณะที่ปฏิบัติเพื่อตั้งสติ คือสติยังไม่ได้ตั้ง แต่ปฏิบัติเพื่อตั้งสติ ก็แปลว่าตั้งสติ เมื่อปฏิบัติให้สติตั้งขึ้นได้ ก็แปลว่าสติตั้ง พระพุทธเจ้า ได้ตรัสสอนให้ปฏิบัติในสติปัฏฐาน โดยที่ตรัสไว้ว่า เป็นไปเพื่อวิสุทธิคือความบริสุทธิ์ ของสัตว์ทั้งหลาย เป็นไปเพื่อก้าวล่วง โศกะความโศก ปริเทวะ ความรันจวนคร่ำครวญใจ เป็นไปเพื่อดับ ทุกข์ โทมนัส ความไม่สบายกายไม่สบายใจ เป็นไปเพื่อ บรรลุญาณธรรมธรรมะที่พึงบรรลุ ตั้งแต่เบื้องต้นเบื้องต่ำจนถึงมรรคผล นิพพาน เป็นไปเพื่อกระทำให้แจ้ง นิพพาน ดังนี้ และ ในข้อแรกที่ตรัสสอนให้ปฏิบัติ ก็คืออานาปานสติสติกำหนดลมหายใจเข้าออก มีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก จะกำหนดจิตไว้ที่ปลายจมูกก็ได้ อันเป็นจุดที่ ลมกระทบเมื่อหายใจเข้าเมื่อหายใจออก แต่ในชั้นแรก จะส่งจิตตามลมหายใจเข้าไป ปลายจมูก อุระคือทรวงอก และนาภีคือท้อง ในเมื่อหายใจเข้าท้องก็พองขึ้น และเมื่อหายใจออกก็จากนาภีท้องที่ยุบลงอุระ และปลายจมูกหลังนี้ก็ได้ และเมื่อชำนาญแล้วก็ กำหนดเพียงจุดเดียวคือที่ปลายจมูกหรือริมฝีปากเบื้องบน สุดแต่ว่าลมจะกระทบที่ไหน และท่านอาจารย์ทางปฏิบัติก็มีสอน ให้ใช้ให้ใจเข้าพุทให้ใจออกโธ เป็นเครื่องช่วย และก็เลยตรัสสอนต่อไป ถึงการทำสติในอิริยาบถทั้งสี่ ทำสัมปชัญญะใน อิริยาบถ โดยละเอียดทั้งหลาย ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป